สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ Nong Duan คือเก่าพี่น้อง <coughs> กำลังมาเอาปุ๋ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฒ่าแก่ให้คนอันใส่ปุ๋ยอยู่สวนโสมพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยเบิดมื้อเช้านี่เนาะ เอาไปแล้วหาสอบพี่น้อง <coughs> สวนก็บ่ไกลพี่น้องเอ้ย โอ้ ใกล้ๆ นึงดอกพี่น้องเอ้ย สวนก็ได้ เยี่ยม จึ๊บ จอดอยู่ห่ม กะเพิ่นให้เฮ็ดช้าๆ พี่น้องเอ้ย งานมื้อนี้ก็ได้ คันบ่แล้วมื้อนี้ก็เฮ็ดมื้ออื่นเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น่ะมันครึ่งแล้วเนาะ มันสิแล้วแล้วพี่น้อง มันครึ่งเลย เพราะว่ามันบ่ค่อยมีเวียกให้เฮ็ดว่าซั่นซะช่วงนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยให้เฮ็ดช้าๆ พอน้องเดือนก็ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ใส่ตามร่องโสมเนาะ ใส่ไปผู้หนึ่งก็พรวนดินขึ้นมาถมกบร่องมันพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้เฮ็ดช้าๆ ว่าซั่น <laughs> โอ้โห พี่น้อง จักส่ำใดพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่จนบอกให้ช้า เพิ่นให้เฮ็ดช้าๆ มันได้ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง เพราะว่าผักกาดขาวมันก็เริ่มใหญ่ มันก็บ่ได้อิหยังมากมายแล้วเนาะ ฉีดยาแล้ว แล้วก็คือแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อสองมื้อฉีดเทื่อนึงยาก็ได้ แต่ว่ามันบ่กุ้มมื้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยให้ช้าๆ อันนี้ก็เพิ่นมาบอกเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เมือแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่ก็ได้ เหลือแต่พ่อน้องเดือนกับอ้ายผู้อยู่นำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสองคนเนาะ เดี๋ยวพ่อน้องเดือนสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ว่าสิว่าจั่งใด การกบปุ๋ยของเขาเจ้าว่าซั่นซะเนาะ เบิ่งเวียกงานอยู่เกาหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้อันท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะ เพิ่นว่าให้เฮ็ดช้าๆ พี่น้องเอ้ย ก็ค่อยเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้อง นี่บ่ได้ ตอนนี้ก็ หมดเครื่องกินน้ำกินในก่อนพี่น้องเอ้ย หัวหน้าเพิ่นเฮ็ดท่าผู้ โอ้ย เป็นจังได๋
ขี้ตม
อาบขี้ตม มันบ่แม่นว่าดินอัน
ทรายเปื้อนตม
ขี้ทรายพี่น้องเอ้ย มันเลยเฮ็ดอัน
สุดยอดมื้อนี้
อันนั้นแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเป็นหมากขี้หินลูกรังพี่น้อง
มื้อนี้ก็เฮ็ดมื้ออื่น จังว่าข้อยก็งึดอยู่เด้
มันเป็นหมากขี้หินลูกรัง เบิ่งพ่อน้องเดือนสิเอาให้เครื่องขุดให้เบิ่งพี่น้อง บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย เครื่องขุดก็มันมีเครื่องมัน นี่เด้ หลายคนก็อาจสิเคยเห็นแหละเนาะ เครื่องขุดที่ว่าพรวนดินเครื่องน้อยนะพี่น้องเอ้ย เข้าตามร่อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็เครื่องอันนี้แหละ อันนี้ ร่องมันก็สิจะแคบแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันมีหลักอันนี้มันจักหน่อยพี่น้องเอ้ย หลายว่าซั่นซะ บ่จักหน่อยได้หลักอันนี้มัน หลักผ้ากันแสงนี่พี่น้อง เพิ่นกะ
มันบ่แล้ว
ให้เฮ็ดช้าๆ พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแนวใด เฮ็ดไป 2 ชั่วโมงมันสิแล้ว เฮ็ด
เฮ็ด 2 ชั่วโมงสิแล้วแหละ สิฮอดมื้ออื่นบ่คะเนี่ย มื้อนี้ก็บ่เบิดมื้อซ้ำนะ
มันแล้วเพิ่นสิฮ้ายซ้ำบ่จัก 4 ชั่วโมงก็แล้วแล้วได้นี่ อุกใจ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
งานเกาหลี
เป็นจังใดก็อุกใจ อุกใจเฮ็ดไว
ใจ เพิ่นสิฮ้ายหัวแหละครับ มันแล้วนี่
อุกใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเคยถืกมาแล้วพี่น้อง เฮ็ดไวโพดนะ ถืกฮ้ายเนาะ
เขามาทำอิดเลยเนาะ
เออ
มาทำอิดเลย
มาทำอิดเลย เฮาอันถืกอันฮ้ายนะ
มื้อที่ 7 เขายังบันทึกไว้อยู่
บันทึก <laughs> หัว
มื้อที่ 7 เลยเพิ่นฮ้าย เฮาเฮ็ดไว
ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่มีงานช่วงนี้เนาะ คันเพิ่นสิให้นอนอยู่นั่งอยู่ก็ มันก็คือว่างโพดว่าซั่นซะเนาะ
เขาก็บ่อยากให้
เออ
นั่งให้นอนอยู่แล้วเนาะเขาจ้างมาเป็นเงิน
แม่น แม่น ว่าง่ายคือมีหญ้ามีหยังก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกก็ให้ถอนหญ้าถอนยุไปซั่นแหละเนาะ เขาเจ้าอันนั้น เพราะว่ามื้อพักเดือนนี้ก็รู้สึกว่า 4 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง งานอยู่เกาหลีพี่น้อง มื้อยามบ่มีเวียกเฮ็ดว่าซั่นซะ เพิ่นก็เฮ็ดช้าๆ อยู่พี่น้อง บ่แม่นว่าสิให้เร่งตลอดดอก ยามเร่งมื้อนั่นก็คือมื้ออันนั้นแหละ เก็บบักพริกเนาะ เร่งอะเนาะ
ยามเขาเร่งเขาก็เอาแต่ไวอย่างเดียว เฮ็ดช้าเขาฮ้ายหัวอีกได้
แม่น ยามไวก็เขาให้ไวเต็มที่ได้พี่น้องเอ้ย คือเจ้านายซุมนั่นแหละ เว้ากันก็บ่ได้ว่าซั่น เก็บบักพริก เขาเจ้าต้องการไวเด้ช่วง
นั้น โล จนบ่ให้เว้ากันลูกน้อง
สบายดี สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็พ่อน้องเดือนก็สิจับอันเครื่องปั่นเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิเป็นจังใดพี่น้อง ยังบ่เคยจักเทื่อได้นี่พี่น้องเอ้ย สตาร์ทเครื่องก็ ดึงรถบ่นี่
ดึง
ดึงเลยเหรอเนาะ เปิดเลยแต่ว่านี่
เปิดแล้ว เร่งเด้อ
เอาลงเลยบ่นี่
เบิ่ง
บ่ ลงไปนี่เลยบ่
เออตบไปเลย เร่งจ้ำโลดเร่งจ้ำโลดมันยังบ่เหมาะ
บ่โอเคบ่
จ้ำ
ไปไปหนา
เฮ็ดพอน้องเดือนเฮ็ดแล้วพี่น้อง <laughs> เบรกเบรก เป็นได <laughs> เออ เออ แกถอยบัดนี้ พี่น้องเนาะ พอดีแหละเนาะอันตัวเลิกนี่เนาะ
พอดีอยู่อยากตื่นจักหน่อยไหม นี่ไหนคุณคอมพอดีบ่เจ้า
ตื่นเนาะ
เจ้าปรับขึ้นลึกกว่านี้
โอ้มันถือทอไพ่ได้สายเชือกเมื่อกี้นี่ ขาด
เอาแล้วปะ ต่อ พี่น้องเอ้ยสภาพรอบเดียวหนึ่งได้นี่ บ่เต็มหนาเลยบ่ บ่ได้ใส่แว่นพี่น้องเอ้ย
ลืมเอาแว่นตาให้
รอ
นี่ใส่แว่นตาก็สิรอขึ้นนั่นนี่พี่น้อง
คัน เป็นได้เป็น หัว บ้านเฮาก็คักแล้วเนาะเฮ็ดนานพักเนาะ
เออ ปลูกมันก็ใส่ตัวนี้แล้วแหละนี่ขวดล่อง
พรวนดิน
พรวนดินหญ้าเนาะ
มันเป็น แบบว่าระบบพรวนดินนะตัวนี้ อันนี้นะสามารถเอาลงจนจำพี่ก็ได้จากมันพรวนแล้วมันขึ้นทางขางเนาะ
ก็เฮ็ดมันขึ้นทางข้างเลยนี่ มันขึ้นหน่อยเฮาเฮ็ดบ่เป็นแหม
โอ้เพื่อสิแล้วร่องหนึ่งเหมือนธรรมดาเติบไปนี่พี่น้องเลยมันมีหมักขี้หินหลายพี่น้อง ตัวอุปสรรคมันก็คือหมักขี้หิน หาซ้ำนี่เนาะ ติโทสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง หลังจากเฮ็ดมาตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ เที่ยงพอดีพี่น้อง ยังอีกประมาณ20 นาทีก็เที่ยงพี่น้องเอ้ยคาดว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ยยัง3คลองนี่เนาะ คิดว่ามันสิแล้วไวพี่น้องเอ้ยมาแถวนี้มันยาวเนาะแล้วก็คอยเฮ็ดไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้เฮ็ดจัก2 มื้อนี่ก็ครึ่งมื้อหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าให้คอยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเปลี่ยนกัน พี่น้องเอ้ย การ อันนั้นก็สิประมาณนี้เนาะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องพ่อน้องเดือนเป็นกำลังใจพ่อน้องเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าอีกพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ